สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ครับ มารีวิวหนังสือพิมพ์มติชนฉบับวันเสาร์ 20 สิงหาคม 2565 กันครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับขอบคุณมติชนครับชวนเซ็นคำสั่งตีความตู่ 8 ปีศาลรัฐธรรมนูญ 22 สิงหาคมนี้ฉบับฝ่ายค้านขอวินิจฉัยวิษณุยัง ชี้รักษาการได้แม้ตัดสินพ้นหน้าที่แล้วก็ตามสวนำร่องสกัดกฎหมายพรรค ข้องใจ3 ปมขัดรัฐธรรมนูญ ชวนดีเดย์22 สิงหาส่งคำร้องให้ฝ่ายค้านตีความ ปมบิ๊กตู่8 ปีอนุทินเชื่อนายกไม่ยี่หระหมอชนบทแถลง ไล่พ้นเก้าอี้ยันไม่เกี่ยวกับสาธารณสุขนะครับอันนี้เป็น ภาพของ สมเด็จพระสังฆราชครับประกอบ พิธีบรรจุ กุศลสวดอภิธรรมอัฐิพลเอกเปรม ติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรีรัฐบุรุษโดยมีพลเอกสุรจุลานนท์ประธานองคมนตรีพร้อมด้วยองคมนตรีร่วมพิธี นำอัฐิกลับไปจังหวัดสงขลาณวัดราชบพิตรครับ เปิดหรูกัญชาเชียงรายคึกยาต้นตำรับขายดี 300,000 ชิ้นนะครับ ปั้นกรุงเทพมาราธอนขึ้น ชั้นเมเจอร์ปอดเหล็กโลก รัวกด คึก คนละครึ่งเฟส 5 เป๋าตังล่มทันควันนะครับกระหน่ำ วินาที 2.6 หมื่นรายกรุงไทยแก้เกมเปิดช่องเพิ่มเบนซิน ขยับอีก60 ตังค์นะครับ เปิดรถเมล์ไฟฟ้าศักดิ์สยามชิดชอบสาย 8 นะครับสาย 8 นะสาย 8 นะครับ สั่งจำคุกเสียวิชัย 860 ปีฟอกเงินกู้ 1.04 หมื่นล้านลูกติดร่างแหไปด้วยโทษ 118 ปีเลขาลูกน้องอีกระนาว 4 คน สั่งชดใช้ 8,000 ล้านศาลคดีทุจริต สั่งจำคุก 860 ปีเสียวิชัยอดีตผู้บริหารกฤษฎานครพร้อม ลูกโดยคนละ 100-200 ปีคดีฟอกเงินจากแบงก์กรุงไทยนะครับสินเชื่อจากแบงก์กรุงไทย พร้อมชดใช้เงิน 8.8 พันล้าน สู้ศึกกทมนะครับพรรคประชาธิปัตย์จัด ประชุมเตรียมพร้อมเลือกตั้งของพื้นที่กทมนะครับกรุงเทพ โดยมีจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับและผู้สมัครเข้าร่วม ที่พรรคประชาธิปัตย์ครับ พิงกี้แม่เครียดนอนเรือนจำคืนแรกฟอเร็กลามจอจับใบเตยดีแจแมน อันนี้90 ปีคุณหญิง 90 ปีบรรหารนะครับก็คือ เขาทำบุญให้คุณบรรหารนะถ้าท่านอยู่ทุกวันนี้ก็อายุ90 ปีนะ กรมชลประทานการันตีไม่ท่วมซ้ำรอยปี 54 จับหัวประมูล ตำรวจกองบังคับการกองปราบจับกุมนางสาวอาภาวรรณ ข้อหาปลอมใช้เอกสารประมูล จัดซื้อซ่อมบำรุงรถ ทางอบจ.สงขลานะครับ ในพื้นที่เขตพัฒนาการกรุงเทพนี้ ดูหน้าในกันดีกว่าอันนี้ผมมีแบบบนโต๊ะแหละสบายหน่อย ยึดเจตนารัฐธรรมนูญนะครับชมรมแพทย์ชนบทออกแถลงการเรียกร้องพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาลงจากตำแหน่ง อย่างเสียงเปิดริ้งตีสี่โปรเจกต์นำร่องกระตุ้นเศรษฐกิจนะเปิดไปเลยเปิดไปเลยเปิดไปเลย ถ้าแถวนั้นไม่รบกวนชาวบ้านเนาะ บทบาท การเมืองบทบาทก้าวพริษฐ์วัชรสินธุก้าวหน้าก้าวไกลนะครับ คุณไอติมโอ้โห เข้มข้นนะโอ้โหแสดงว่า ไฟแรงจริงไฟแรงจริง มาดูบรรทัดสุดท้ายดีกว่าจะมองไปยังหนึ่งคณะ ก้าวหน้า หนึ่งพรรคก้าวไกลก็จะสัมผัสความอุ่นที่พริษฐ์วัชรสินธุได้รับไม่ว่าจะเป็นปิยบุตรไม่ว่าจะเป็นทีมพิธาทั้งการนำเสนอภาพเคร่งเครียดในการ ด้านนโยบายและในด้านที่ผ่อนคลายบันเทิงในด้าน Music Fest เป็นจังหวะ ก้าวหน้าและก้าวไกลไปคู่ไปสู่อนาคตใหม่ครับ ไปสู่อนาคตใหม่ อันนี้เรียงคนมาเป็นข่าว เรียงคนมาเป็นข่าว นะฮะก็ปั้นกรุงเทพมหานครขึ้นชั้นเมเจอร์ปอดเหล็กกรุงเทพคนละครึ่งนะครับมาดูคนละครึ่ง กดทะลัก 2.6 หมื่นต่อวินาทีล่มนะฮะแต่เช้าทำสลากดิจิตอลรวนไปด้วย กรุงไทยเพิ่มช่องทางยืนยันสิทธิ์ทท.ชี้ดอกเบี้ยขาขึ้นไม่ฉุดท่องเที่ยว แพทย์ค้านเปิดผับถึงตี 4นะฮะ นายแพทย์แท้จริงสิริพานิชมูลนิธิเมาไม่ขับ <laughs> ค้าน โชห่วยแห่ตุนมาม่ารอขึ้นราคากระทิงแดงตรึงราคายาวสิ้นปีน้ำมันเบนซินสูงขึ้น60 ตังค์ ศักดิ์สยามเปิดบริการรถเมล์ EV สาย 8นะครับสาย 8สาย 8นี่วิ่งระหว่างเขาเรียกอะไร แฮปปี้แลนด์กับสะพานพุทธนะครับ อันนี้ถกเศรษฐกิจ มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ เพชรราชาวราชศิลปิน แห่งชาติสนทนา กับนางกัญจนาเมธานี ภริยาสมบัติเมธานีนะครับ ถกสบคบิ๊กตู่หัวโต๊ะสบคชุดใหญ่วอนประชาชนฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น ยังไม่เลิกพรกฉุกเฉิน ดอนชี้ต่อพรกไม่กระทบเอเปก จอปัดฝุ่นใช้พรบโรคติดต่อ ป่วยใหม่ 2,110 รายดับ 27 นะครับจับตา 44 จังหวัด ยอดติดเชื้อพุ่ง ไฟเขียวร้านขายยาร้านยาจ่ายผู้ป่วย ประกาศระบาด เฉพาะพื้นที่นะฮะ ปรับสัญญาวัคซีนสำหรับเด็ก ปลื้มนักท่องเที่ยวเข้าไทย ขยายเวลาพำนักในไทย กาญจนาเผยชีวิตคู่63ปีสมบัติ ไม่มีสามซอ สามซอนี่คืออะไรอ่ะ สามซอคือซอกแซกซักไซเซาซี นะครับ ค่ายเยาวชนพงรักพงไพร เด็กไทยร่วมแคมเปญระดับโลก อันนี้ดีนะ โรงเรียนเทศบาล1แอด ราชบุรีชูร้านกาแฟคนกันเอง ทักษะเสริมรายได้โอ้นี่ดีมากดีมาก ให้เด็กใช้ชีวิตจริงนะครับมาม่าเดินเครื่อง ดันส่งออก 40% โสมแดงปัดข้อเสนอโสมขาวชี้โง่ซ้ำซาก อันนี้ล้อมวงคุย ล้อมวงคุยก็คือประธานาธิบดี เจฟเทดิฟ เอโดอานของตุรกีกับ ประธานาธิบดี โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ยูเครน และอันโตนิโอ กูเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติหารือ เพื่อสิ้นสุดสงครามกับรัสเซียและประกันความปลอดภัย โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในยุโรป ที่เมืองลวิฟยูเครนฮะยูเครน กินหอยมีโอกาสโชคดีกว่ากินปู กินกุ้งประธานาธิบดีอินโดยันสีปูตินร่วมประชุม G20 ออสซี่ค้านอินโดลด โทษมือระเบิดบาหลี อันนี้อะไร จายอม ไม่ใช่ดิอ่านยากจังอาจังมะยอนสาเกดัมปรีไทยใน บะหมี่เกาหลี ไทยในบะหมี่เกาหลี Mazda CX-8 ใส่ใจความสะดวก ความสะดวกนะครับอันนี้ โอ้นี่ Breaking Bread ไอ้ Breaking Bad นะฮะ Breaking Bad นั้นเป็นซีรีส์ใน Netflix นะครับ ของใจคนดูตลอดกาล อันนี้ผมดูมา 2-3 ตอนเหมือนกันคือครู วิชาเคมีเนี่ย จะผันตัวไปเป็นพ่อค้ายาเสพติดเพื่ออยากจะมีรายได้เพิ่ม ลองไปแฟนรายการลองไปดูนะครับถ้าใครดู Netflix กันนะครับ อันนี้ กีฬาเนาะกกท.ร่วม5หน่วยงานรัฐ นำดันมวยไทยสู่ฐานศึกษา มาช้ายังดีกว่าไม่มานะ มันจะยังหยิบออกไม่มา อันนี้อะไร ทางคัมภีร์ กลางคัมภีร์บริโภคเห็ด กลางคัมภีร์บริโภคเห็ดนะฮะ แก้พิษด้วยภูมิปัญญาไทย ทำไมต้องเอางานในอนาคตมาทำวันนี้ ประวัติศาสตร์ไม่ได้มีแต่เรื่องโบราณ BNK ก็เป็นประวัติศาสตร์นะครับ อันนี้ไทเกอร์กรุ๊ปไทเกอร์กรุ๊ป ได้ยินเสียงกระดาษใช่ไหมฮะนี่โอ้โหนี่ ผมได้หนังสือพิมพ์มานี่ผมดีใจมากนะครับแหม จะได้ ดูบรรยากาศแบบเก่าๆหน่อยอ่านหนังสือพิมพ์ เจ้าหญิงอากิโกะแห่งมิกาสะถ่ายทอดวัฒนธรรมญี่ปุ่นให้เด็กรุ่นหลังได้รับรู้ ออกกำลังกายชนะความขี้เกียจฉบับพลอยเชอร์มาน มาดูทางด้านชวนหน่อยดีกว่า ชวน ขอคุ้มครอง อดีตทหารหญิงไปรับ อดีตทหารหญิงยศในสิบที่ไป รับใช้10ตำรวจโทอ้างเป็นหญิงสวชื่อดัง ถูกข่มขู่ทำร้าย ทำหนังสือขอ คุ้มครองพยานนะครับ มาดูชวน เซ็น บิ๊กตู่พยักหน้าใช้ขันติ สู้ปม8ปีอนุทินไม่หวั่นหมอชนบทกดดัน ยันพรรคร่วมยังหนุนนายกวิษณุให้ถามตู่เคสตั้ง8ปี ชี้ทำหน้าที่จนกว่าศาลสั่ง โยนนายกตัดสินใจ พักงานเอกป๊อก รอให้ศาลตัดสินนะครับ ชวนลงนาม ยื่น22 สิงหาคมนี้นะครับสวยื่นให้ศาลตีความกฎหมายพรรค ข้องใจแก้ไพรมารีโหวตขัดกฎหมาย ประชาธิปัตย์ลั่นไม่สูญพันธุ์ในกรุงเทพ สภาถกงบ66ต่ออีก3วันเพื่อไทยโวย ไม่ตัดงบ สร้างถนนกรรมาธิการงบถนนกระจุกตัว อันนี้เชิญอัฐิปราเปรม กับสงขลาทำบุญ90 ปีชาติการบรรหารศิลปะอาชา มากับหนังสือภาคอีสานขอนแก่นคึกคักนะครับกองปราบจับงบประมูล รถบำรุงทางสงขลา แล้วก็ถึงหน้าสุดท้ายครับหน้าสุดท้าย เทคโนโลยีชาวบ้านคว้ารางวัลสื่อคุณภาพ Forex พิงกี้ แม่พี่ชายนอนคุก ราชทัณฑ์กักโรค 5 วันส่งแดนรับแรก พิงกี้แม่เครียด กินข้าวกับแกงจืด DSI จ่อฟันดีแจแมนใบเตยนะฮะ ยุติธรรม กระทรวงยุติธรรมยันพบเงินเข้าบัญชีพิงกี้ DSI เตือนดาราพรีเซนเตอร์ มดดำชี้พิงกี้ผู้เสียหาย หมดตัว อันนี้ชัชชาติไม่ให้ม็อบค้างคืนลานคนเมืองนะครับ โอเค DSI เตือนดาราพรีเซนเตอร์ ทั้งหมดนี้คือ มติชนนะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษและขอบคุณมติชนด้วยครับผม สวัสดีครับ